แต่บางคนอาจจะคิดแผนว่าเดี๋ยวจะหาวิธีการสกัดไม่ให้บวชไม่มีใครคิดแบบนี้บ้างไหม มีไม่มี ไม่แน่นะอาจจะมีนะเนี่ย จะ ฮะ เลย เดี๋ยวสกัดไว้ดีกว่าถ้าไปบวชเราก็ไม่ได้ฟังธรรม ถ้างั้นให้เป็นฆราวาสดีกว่ายอมคิดอย่างนี้บ้างไหม ห้ามคิดแบบนี้นะ ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นถือว่าเป็นการขวางบุคคลที่จะบำเพ็ญเนกขัมมะใช่ไหม การขวางบุคคลที่จะบำเพ็ญเนกขัมมะก็คนบางคนก็มีเนกขัมมัชชาสยะไง อัธยาศัยที่น้อมออกจากกาม ก็คือเห็นโทษของกาม โดยเฉพาะอัธยาศัยของพระโพธิสัตว์มีอยู่6นี่ 1อโลพัชชาสยะอัธยาศัยที่ไม่โลภ ไม่ติดข้องในสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเลยเหมือนบัวเหมือนใบบัวไม่ติดน้ำอโทสัชชาสยะอัธยาศัยที่ไม่โกรธ ไม่โกรธมีใจที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยเมตตารักปรารถนาดีเอื้อทอนอโมหัชชาสยะอัธยาศัยที่ไม่หลงอัธยาศัยที่เป็นไปกับปัญญา ชอบใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาใฝ่สร้างสรรค์ใฝ่ฝึกเนี่ยนะ แล้วก็ปวิเวกัจชาสยะอัธยาศัยที่น้อมออกจาก น้อมหาวิเวก กายวิเวกจิตวิเวกโดยเฉพาะอุปธิวิเวกออกจากกิเลส แล้วก็เนกขัมมัชชาสยะ อัธยาศัยที่ออกจากกาม เบื่อกาม เหมือนท่านพยาสะ ที่บอกว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอเนี่ย บอกกามคุณวุ่นวายหนอกามคุณขัดข้อง คือการที่จะต้องนี่ไหมมันคับแคบนะชีวิตฆราวาสเนี่ย ใช้คำว่า พหุกิจโยพหุกรณีโยกิจก็มาก ธุระก็เยอะ กิจการงานมันมีเรื่องเยอะมาก พหุ อาพาโท มันมีแต่อาพาธหรือมีแต่สิ่งที่เสียดแทงเต็มไปหมด มันต้องแย่งกันน่ะ มันต้องแย่งกันมันต้องต่อสู้กันมันต้องถูกขัดขวางอะไรกันโอ้โหเยอะแยะหมด แล้วก็ช่องทางก็แคบๆว่างั้นเถอะ พหุปุญญันตรายโยเป็นอันตรายต่อบุญเวลาจะทำบุญแต่ละครั้งก็ถูกสกัดแล้วสกัดอีกไหนงานมาสกัดไหนลูกมาสกัดไหนภรรยามาสกัดเนี่ยไหน เจ้านายบ้างลูกน้องบ้างหรือสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมสกัดหมดเลยเป็นอันตรายต่อบุญ ฉะนั้นปัปพชาเนี่ยเป็นที่โล่งโปร่งแล้วก็เบา มันออกจากเนี่ยบุคคลที่ปรารถนาออกจากกามทั้งหลายท่านพยาศาสตร์จึงบอกว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอก็แปลว่ากามคุณวุ่นวายกามคุณขัดข้อง พระเจ้าเสด็จจงกรมอยู่ พระเจ้าก็บอกที่นี่ไม่วุ่นวายหนอ ที่นี่ไม่ขัดข้องหนอแปลว่าอะไรไหมนิพพานไม่วุ่นวายหนอ นิพพานไม่ขัดข้องไม่ขัดข้อง นิพพานคือสภาวะที่ดับราคะโทสะโมหะ นิพพานเป็นสภาวะที่ดับ กามภพรูปภพอรูปภพ เป็นสภาวะที่ดับโดยไม่มีส่วนเหลือ ดับทั้งขันธ์ห้าดับทั้งกิเลสดับทั้งขันธ์ห้าด้วยสภาวะนิพพานที่แท้จริง ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด พอท่านยศได้ยินอย่างเนี้ย พุทธเจ้าก็มาที่นี่สิตถาคตจะบอกข้อปฏิบัติทางดำเนินไปสู่ความไม่วุ่นวายไม่ขัดข้องโอ้ยท่านก็น้ำตาไหลโอ้เนี่ยสิ่งที่ปรารถนา